สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเว็บไซต์ไก่ตันมานะครับ ให้เราได้เลือก ID ที่เราต้องการกันนะครับ ว่าเราอยากได้แบบไหนก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปที่ชื่อเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ มีชาไก่ตันนะครับ .rdcw อันนี้เลยนะครับ พอเข้ามาก็จะเจอข้อความยินดีต้อนรับแล้วก็ประกาศนะครับ อัปเดต ID ใหม่ทุกวันเวลา 15 นาฬิกานะครับ แล้วก็เว็บไซต์คำเตือนจากมิชาไก่ตันนะครับ ว่าควรจะอัดคลิปทุกครั้งก่อนซื้อนะครับ เพื่อใช้ในการเคลม ID ที่มีปัญหานะครับ ก็จะมีสินค้าแนะนำนะครับ กล่องสุ่มเป็นมีกล่องสุ่มก็จะมีพวก ID ต่างๆนะครับ พวกโอเด้งอะไรก็มีนะครับ นี้เรามาดูวิธีการสมัครกันเลยดีกว่านะครับ คลิกที่ขีด3ขีดข้างบนนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิก ก็พิมพ์ชื่อ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีเมลนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอดีผมมี ID แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเว็บกันเลยนะครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอข้อความยินดีต้อนรับนะครับ ก็จะมีประกาศว่าอัปเดต ID ใหม่ทุกวันเวลา 17 นาฬิกานะครับ ก็คือ 5 โมงเย็นของทุกวันนะครับ ก็จะมีแนะนำนะครับ แนะนำว่าควรจะอัดคลิปทุกครั้งก่อนซื้อนะครับ เพราะว่าจะได้เผื่อ ID มีปัญหาเราก็สามารถมาเอาคลิปมายืนยันแอดมินได้นะครับ ว่า ID เรามีปัญหานะครับ เข้ามาก็จะเจอสินค้าแนะนำนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ทีนี้เราจะมาเลือกซื้อกันดูนะครับ มาคลิกที่บริการนะครับ จำหน่ายไก่ตันนะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะมีจำ ID ที่จำหน่ายไปแล้วนะครับ 6,900 กว่า ID นะครับ สมาชิกในเว็บไซต์ก็ 18,600 กว่าคนนะครับ ก็จะมีไก่ID ที่ลงไว้นะครับ จะเป็นพวกไก่ตันผลตื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น level max 2,400 นะครับ ไก่ตันผลตื่น ก็จะเป็นการันตี 3-5 หมัดนะครับ ผลตื่นทุก skill นะครับ ทุกผลก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับ ว่าจะได้ผลอะไรนะครับ แล้วก็จะมีสุ่ม item แล้วก็สุ่มเงินนะครับ ส่วนอันด้านขวานี่ก็จะเป็นไก่ตันทูชิตะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันแต่ว่าจะมีดาบทูชิตะนะครับ ไก่ตันพระตื่นนะครับ ก็จะเป็นผลพระนะครับ ผลพระสุ่มหมัดมานะครับ 3-6 หมัดนะครับ ด้านขวานี่ก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ ราคาอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบ ID นะครับ ที่อยู่ในกล่องนี้อย่างเช่นโอเด้งก็จะมีนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับที่อยู่ในกล่องก็ลองสุ่มกันดูได้นะครับ เพียงแค่ 10 บาท ก็จะมีอย่างเช่น 6 หมัดนะครับ 6 หมัดทูชิตะ 6 หมัดเคียว โอเด้งก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นมีทั้งทูชิตะและเคียวนะครับ อยู่ใน ID เดียวกัน หรือจะเป็นบุ๊กก็มีนะครับ ส่วนลูกไม่ตันลูกเจี๊ยบนั่นก็คือเลเวลไม่ถึง 2,400 นะครับ แต่ก็การันตีว่า 2,000 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็นานๆจะมาทีนะครับ สินค้าหมด ส่วนด้านขวาจะเป็นผลโมจิไม่ก็จะเป็นสุ่มผลตื่นมาให้นะครับ แล้วก็จะการันตี โมจิในกระเป๋าเรานะครับ ว่าในกระเป๋าเราจะมีผลโมจิแน่นอน1ผลนะครับ แล้วก็อาจจะได้ โอเด้งกีตาร์เคียวทูชิตะหรือว่าไอเทม rare หลายๆอย่างนะครับ อันนี้ผลเสือนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีผลเสือในกระเป๋าให้เราเหมือนกันนะครับ ก็ลองเลือกดูกันได้นะครับว่าอยากได้แบบไหน ส่วนวิธีการเติมเงินก็คลิกที่ขีด3ขีดนะครับ เติมเงิน ก็จะมีให้เราเติมผ่านอั่งเปาของ True Money Wallet หรือจะเป็น ธนาคารก็ได้นะครับ อัพสลิปลงไปด้านล่างนะครับ ถ้า ID เรามีปัญหาเราก็สามารถคลิกที่ติดต่อแอดมินนะครับ ติดต่อได้นะครับ ก็จะเด้งไปที่ Discord ของ แอดมินนะครับ เพื่อนๆก็ ถ้าหรือจะเข้าไป ข้างใน Discord ก็ได้นะครับ เผื่อจะมีเพื่อนๆบางคนเขาต้องการ แลก ID นะครับ ส่วน Point เราสามารถคลิกได้ที่ชื่อของเรานะครับ ก็จะมีสถานะ บอกนะครับ แล้วก็ Point นะครับ แล้วก็ประวัตินี่ก็คือประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับ เราสามารถเช็ค เพื่อนๆชอบ ID แบบไหนก็ลองซื้อกันดูลอง เลือกกันดูได้นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ